เอาละครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งประสบปัญหา ในการ อัดคลิป GoPro นะครับว่า จะถ่ายที่ HD Full HD 1080 ที่ 60 frame per sec หรือว่าจะถ่ายที่ 2.7K ที่ 24 frame per sec ครับ ปัญหามันอยู่อย่างนี้ก็คือเราอยากให้ภาพ ที่ขึ้นใน YouTube เป็นภาพที่ชัดสำหรับมือถือ ถ่ายที่ 2.7K per sec อะครับ ตอนตัดต่อก็ชัดอะ แต่เวลาไปอัพใน YouTube ก็รู้สึกว่าความแตกต่างระหว่างการใช้ 1080 ตอนก่อนหน้านี้จะถ่ายที่ 1080 แล้วก็ที่ 20 20 30 frame per sec แต่ค่าที่ออกมานั้นมันไม่แตกต่างกับค่าเดิมเลยก็คือเป็น มันมีความแตกต่างแบบ ไม่เห็นนัยสำคัญมาก แต่ว่า เวลาไป ตัดต่อ เวลาไป เก็บไฟล์หรือการ process ทั้งหลายก็การถ่ายที่ 2.7K มันกินพลังงานเครื่องมาก มันกินพลังงานฮาร์ดดิสก์ การถ่ายโอนทุกอย่างมันกินพลังงานเพิ่มขึ้น ประมาณอีกเกือบเท่าตัวครับ แต่ว่า ภาพที่ออกมามันไม่แตกต่าง แต่ตอนเนี้ย ตอนที่กำลังอัดเทปนี้อยู่ก็ถ่ายที่ Full HD ที่ 60 frame per sec นะครับ ที่ 60 frame per sec จะมีข้อดีก็คือภาพจะคมขึ้น เพราะว่าใน 1 วินาทีจะถ่ายประมาณ 60 รูป เพราะฉะนั้นแต่ละวินาทีก็จะชัดขึ้น คือ แต่ข้อเสียของการถ่ายที่ HD 60 frame per sec ก็คือเวลาเราใช้ speed shutter ครับ เราก็ต้องใช้อย่างน้อยที่ 60 frame per sec ซึ่ง ถ้าเราใช้ที่ 60 frame per sec นะครับ ภาพก็จะ มืดลง ต้องดัน ISO เพิ่มขึ้น คุณภาพภาพก็จะ drop ลง เพราะว่าไอ้ GoPro อะครับ GoPro การดัน ISO สูงๆ มันไม่ค่อย work ครับ ภาพมันจะแตก แต่ว่า ก็จะแลกกับความคมมา แล้วค่อยไปอัด sharpen กับอัดสี ในโปรแกรม อีกทีนึงก็น่าจะโอเคขึ้น ตอนนี้ที่ใช้อยู่ก็จะเป็น Luma Fusion นะครับ ในตัดต่อใน iPad เพราะว่ามันสะดวกกว่าตัดต่อในคอมเยอะเลย พกพาสะดวกแบตอดแบต ทนขึ้น แล้วก็มีตัวแปลงแล้วก็พอถ่ายเสร็จ ก็ถอดการ์ดออกมาแล้วก็โอนเข้า การโอนไฟล์ผ่านบลูทูธก็ไม่ work มันช้า แล้วโอกาสแบบ error ก็จะสูง ดึงออกมาแล้วก็เสียบตูดง่ายสุดละ ถ่ายเสร็จก็ ค่อยเอาไฟล์ต้นฉบับกับไฟล์ที่ Export แล้วอ่ะไปเซฟในฮาร์ดดิสก์อีกทีหนึ่ง ก็จะ ประหยัดกว่า นี่นะครับก็จะลองถ่ายที่ 60 เฟรม per sec แล้วก็ จะพัฒนาไปเรื่อยๆหาจุดที่เหมาะสมกับเรา เหมาะสมกับ ช่องที่ผมกำลังถ่ายอยู่ เหมาะสมกับไลฟ์สไตล์ที่ผมกำลังถ่ายอยู่ มันไม่มีอะไรดีสุดครับ บางช่อง บางคนก็จะบอกว่าถ่ายที่ 2.7K 24 เฟรม per sec ดีที่สุดสำหรับ YouTube แต่คนไทยครับส่วนใหญ่จะชอบที่ HD แล้วก็ 60 เฟรม per sec แต่สำหรับคนที่ตัดต่อเขาจะชอบที่ ถ่ายที่ 24 เฟรม per sec เลย เพราะว่าภาพมันจะเกิด movement เกิดอารมณ์ที่ดีกว่า แต่ว่าสำหรับการถ่าย vlog ถ่ายอะไรอย่างเงี้ย ก็กำลังคิดอยู่ว่า เฮ้ย สำหรับช่องเราสอบแนวทางเราอย่างเงี้ยควรถ่ายที่เท่าไหร่ดี สำหรับ GoPro ด้วยนะครับ คือ ถ้าผมใช้ DSLR ตัว Nikon D610 ถ่ายอ่ะ เฮ้ย เราถ่ายที่ HD จริงนะ 24 เฟรม per sec ไอ้ 30 เฟรม per sec ภาพแบบ <laughs> แตกต่างมาก ของ GoPro อ่ะ ถ่ายที่ 4K อ่ะ ภาพยังแบบ ยังด้อยกว่า ไฮไลท์ส่วนไฮไลท์ส่วนมืด มันทำได้ไม่ดีเท่ากับกล้องใหญ่นะครับ DSLR กล้องใหญ่ กล้องใหญ่อ่ะ ถ่ายที่ HD ก็จริงแต่ว่า ความที่ เป็นกล้อง DSLR เป็น full frame ด้วยอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ภาพที่ออกมา มันชัดกว่านะครับ แต่ ด้วยเงื่อนไขที่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้พกกล้องใหญ่ตลอดเวลา ก็จะพกกล้องเล็กแล้วการใช้กล้องใหญ่ในการแบบไปถ่ายในตลาด ไปถ่ายร้าน ไปถ่ายผู้คนมันดู อลังการแล้วมันดูแบบ ไม่ friendly กับคนที่เราจะไปถ่ายด้วย มันดูอึดอัดเกินไปที่จะไปตั้งบนโต๊ะอาหารมันดู แบบ มันดูไม่โอเค แล้วตอนแรกก็จะซื้อตัว Sony A7 II ครับมาใช้ แต่ว่า เศรษฐกิจมัน ไม่ work ตอนนี้ก็เลยคิดว่าคงไม่ใช้ Sony A7 ตอนนี้ แล้ว ค่อยรอทีเดียวก็คือเป็น
Start recording emergency.
เป็น Sony A7 A73 ไปเลยครับ มันประมาณ 60,000 แต่ว่า ในเศรษฐกิจตอนนี้ก็คือยังจะไม่ซื้ออะไรก่อน แล้ว มันก็ต้องเก็บเงินสดไว้เผื่อเราเจ็บป่วยอย่างเมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็ เมื่อวานซืนก็ ต้องไปหาหมอฟันซึ่งแบบแค่ปวดฟันธรรมดาสุดท้าย มันคือไม่ใช่ปวดฟันธรรมดามันคือแบบ รากของฟันมันเสีย นะครับ ก็เป็นอีกวันหนึ่งตอนเช้ามานั่งคุยกัน ผมชอบคุยในรถเนาะแล้วก็พยายามจะถ่ายให้ดูว่าเนี่ย รถก็เริ่มเยอะปกติละคนมาทำงาน นะครับแล้วเดี๋ยวจะลองไปอัพดูที่ Full HD 60 frame per sec เมื่อเทียบกับตัว 2.7K แล้ว แตกต่างกันไหมแตกต่างกันเยอะไหมแค่ไหน Feeling ขนาดไหนแตกต่างกันเยอะไหมเดี๋ยวไปลองชมกันครับ
สุดท้ายก็จะลองดูหลายๆอย่างนะครับ ใน ช่องนี้เราก็จะแบบไม่ได้เน้นว่า เฮ้ยมันจะต้องคุณภาพมันต้องแบบ สุดๆไม่เราจะเน้นที่ เฮ้ย ผมโอเค จบ ผม รู้สึกดีกับภาพที่ได้โอเคจบ จะไม่มานั่งซีเรียสแล้วก็จะไปซีเรียสเรื่องอย่างเดียวคือเรื่องคอนเทนต์ก่อน ก็ อันนี้ก็ถ่ายที่ 60 เฟรม per sec เหมือนเดิมก็ลองดูนะครับว่า 60 เฟรม per sec เนี่ย มันจะ work กว่าตัว ไอ้ 2.7K ที่ 24 เฟรมไหม แต่จริงๆอ่ะ พอถ่ายที่ 60 เฟรม per sec แล้วไปนั่งดูใน YouTube จากช่องอื่นๆอ่ะมันชัดจริงแต่ว่า ก็ใช้พลังงานในการดูเยอะพอสมควรนะครับ แต่ถ่ายที่ 2.7K per sec มันก็เอาไปทำง่ายเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันครับก็จะลองดูแล้วก็จะเอา ช่องเอาไอ้ตัวเนี้ยลองไปอัพดูก่อน
ในสภาพแสงน้อยนะครับ ลองเทียบถ่ายที่ HD 60 เฟรม per sec แล้วก็ปรับ shutter speed ที่ 60 ลองถ่าย เซเว่น อันนี้ ลองถ่ายที่ 60 frame per sec นะครับ ถ่ายเป็น Sunlight Work from home อ่ะ มันเหนื่อยกว่าปกตินะ หมายถึงว่าการจัดการงานไฟล์งานการโอนถ่ายงานหรืออะไรเงี้ย วันนี้ผมต้องจัดการฐานข้อมูลตัวหนึ่ง เขียนรายงานส่ง ทำ BOL แบบหมดแรงเลยอะ เป็นวันที่เหนื่อยอีกหนึ่งวัน